แกจำเรื่องเส้นบางๆที่ฉันเคยเล่าให้ฟังได้ปะล่ะ ไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลาก็ได้ น้องก็อาจจะอยากอยู่แบบของเขา แกอยากให้คนบงการชีวิตแกตลอดเวลา
โหไอ้โด แกไปรู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนวะ
หมอนพพร
ร้องวงบรรลงบรรเลงมันนั่งบนเพลงไม่ยอมหลับนอนใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการงอมแงม เจ้าหัวใจอ่อนแอชอบงอแงงอเงียตึงตัน เก็บเอาเธอมาฝันกลางคืนพัวพันกลางวันนัวเนียล้อมวงบรรลง
ฉันอยากให้น้องเจนเขารู้สึกว่ากอดจากฉันน่ะเป็นกอดของผู้ชาย
ใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการ
ไม่ใช่กอดของผู้หญิง
ถ้าแกอยากเป็นผู้ชายดีจริงๆนะ
งอมแงม เจ้าหัวใจอ่อนแอชอบงอแงงอเงียตึงตัน
เดี๋ยวฉันสอนให้เอง
เก็บเอาเธอมาฝันกลางคืนพัวพันกลางวัน
ตอนแกเป็นผู้หญิงอ่ะ ไม่เคยมีคนทำให้อารมณ์ดีหรอวะ
เหมือนคนทำไร
โอ้โห ก็น้องอ้วนอย่างกระถังแก๊สขนาดเนี้ยใช่พี่โกหกว่าน้องหุ่นเปรียวสวยงามได้ไงพี่พูดไม่ได้ใช่ไหม
หัวใจไม่ยอมระวัง
ถึงน้องจะอ้วนเป็นถังแก๊สน้องก็ไม่ได้กิ้งไปทับสำรับกับข้าวบ้านใครน้องไม่ชอบพูดกับคนปากเหม็นกลิ่นตัวก็เหม็น
นอนก็นอน
หน้าก็แบนเป็นรองเท้าแตะ
กระสายกระสับทุกเวลา
โถไอ้ฟันเหยินไอ้เหงือกเยอะ
หมอไม่ยอมสัญญาบอกว่ารักษาไม่หาย
ในชีวิตเนี่ยนะพี่เคยเตะกระเทยมาแล้วนะไม่ถ้วนพี่เตะจนแมนเลยลองดูสักทีไหม
แล้วแกเคยรักใครไหมวะโด
ล้อมวงบรรลงบรรเลงมานั่งบนเพลงไม่ยอมหลับนอน
อายมาก
ใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการงอมแงม เจ้าหัวใจอ่อนแอชอบงอแงงอเงีย เก็บเอาเธอมาฝันกลางคืนพัวพันกลางวัน
คิดไงถึงเป็นทอมวะ
เหมือนคนทำไร
อกหัก ช้ำรัก
เลื่อนลอย
เลยไปชบเป็นทอม
เหมือนเป็นไทฟอยด์
เจนรักพี่นัทนะคะ
หัวใจไม่ยอมระวัง หมอยังไม่ยอมสัญญา
เฮ้ยแต่กูอยากรู้จริงๆเลยว่ะเวลาทอมกับดี้เขา เขาทำกันไงวะ ตบมือไหมเนี่ย
กูหนาวกูอะทำไมอะ
นอนก็นอนไม่หลับกระส่ายกระสับอยู่ทุกเวลา หมอไม่ยอมสัญญาบอกว่ารักษาไม่หายสักราย